ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจากพระสุตตันตปิฎกขุททกานิกายอปทานอัตถกถาปิรินทวรรคที่สี่สิบคิริมานันทาเถราปทานที่เจ็ดอัตถกถาคิริมานันทาเถราปทานที่เจ็ดท่านได้มายังกรุงราชคฤห์เพื่อถวายบังคมพระศาสดาพระเจ้าพิมพิสารได้ทราบว่าท่านมาจึงเสด็จเข้าไปหาท่านแล้วปวารณาว่านิมนต์ท่านอยู่ในที่นี้เถิดโยมจะบำรุงด้วยปัจจัยสี่พอเสด็จไปแล้วก็ไม่ได้ทรงคำนึงถึงพระราชดำรัสนั้นเพราะมีพระราชกรณียกิจมากพระเถระจึงได้อยู่ในที่กลางแจ้งนั้นเอง พวกเทวดาห้ามฝนไม่ให้ตกเพราะกลัวพระเถระเปียกฝนพระราชาทรงพิจารณาหาเหตุที่ฝนไม่ตกก็ทรงทราบจึงทรงมีรับสั่งให้พวกช่างสร้างกุฏิถวายพระเถระพระเถระอยู่ในกุฏิมีจิตตั้งมั่นเพราะได้ความสบายในเสนาสนะจึงประกอบความเพียรให้สม่ำเสมอยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาบรรลุพระอรหันต์แล้วเมื่อท่านได้บรรลุพระอรหันต์แล้วระลึกถึงบุพกรรมของท่านเกิดความโสมนัสเมื่อจะประกาศอปทานที่ประพฤติมาในการก่อนจึงกล่าวคำว่าภรรยาของเราทำกาละแล้วในวงเล็บภริยาเมกาลังกตาเป็นต้นการระบุพระนามของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดีพระอนุสาสนีที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนก็ดีประวัติในวงเล็บอปทานการบรรลุมรรคผลก็ดี เชิงอรรถการระบุพระนามหมายถึงข้อความตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธชินเจ้าพระนามว่าสุเมธะพระอนุสาสนีหมายถึงข้อความตั้งแต่ชนเหล่านั้นไม่มีใครเชื้อเชิญประวัติการบรรลุหมายถึงข้อความตั้งแต่เราได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสแล้วไปจนจบ พอเข้าใจง่ายอยู่แล้วตามแนวแห่งคำที่มีอยู่อัตถกถาคิริมานันทาเถราประธานที่เจ็ดจบ สลฬมัณฑปิยเถราปทานที่แปดบุพจริยาของพระสลฬมัณฑปิยเถระข้อที่สี่ร้อยเมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะผู้ประเสริฐอยู่จบพรหมจรรย์เสด็จปรินิพพานแล้วเราได้เก็บเอาพวงดอกช้างน้าวทำเป็นมณฑป เราได้เข้าถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้วิมานอันอุดมย่อมครอบงำเทวดาเหล่าอื่นนี้เป็นผลแห่งบุญกรรมเราเดินและยืนอยู่ในเวลากลางวันหรือกลางคืนก็มีดอกช้างน้าวกำบังไว้นี้เป็นผลแห่งบุญกรรมในกัปนี้เองเราได้บูชาพระพุทธเจ้าใดด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชาเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระสลฬมัณฑปิยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านั้นด้วยประการฉะนี้แลสลฬมัณฑปิยเถราปทานจบ สัพพทายกเถราปทานที่เก้าบุพจริยาของพระสัพพทายกเถระ ข้อที่สี่ร้อยหนึ่งที่อยู่ของเราอย่างลงถึงมหาสมุทรตกแต่งดีแล้วสะโบกครณีตกแต่งสวยงามมีนกจากภาคส่งเสียงร้องอยู่ดารดาษด้วยบัวเผื่อนบัวหลวงและบัวขาบในสระนั้นมีน้ำไหลมีท่าน้ำราบเรียบน่ารื่นรมใจ มีปลาและเต่าชุกชุมมีเนื้อต่างๆมาลงกินน้ำมีนกยูงนกกระเรียนและนกดูว่าวเป็นต้นร่ำร้องด้วยเสียงไพเราะนกเขานกเป็ดน้ำ นกจักภาคนกกาน้ำนกต้อยตีวิตนกสาลิกา นกขอนหอย นกโพระดก นกกระเรียน นกแสก นกขมิ้นเหลืองอ่อน เที่ยวอยู่มากมายสระโบกขรณีสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ มีแก้วมณี ไข่มุก และทราย ต้นไม้ทั้งหลายเป็นสีทองทั้งหมด มีกลิ่นหอมต่างๆ ฟุ้งขจรไป ส่องที่อยู่ของเราให้สว่างไสวตลอดกาลทั้งปวง ทั้งกลางวันกลางคืน เครื่องดนตรีหกหมื่น ประโคมอยู่ทั้งเวลาเย็นเวลาเช้า หญิงหนึ่งหมื่นหกพันคน ห้อมล้อมเราอยู่ทุกเมื่อ เราออกจากที่อยู่แล้ว ได้เห็นพระพุทธเจ้า พระนามว่าสุเมธา ผู้นำของโลก มีจิตเลื่อมใส มีใจโสมนัส ได้ถวายบังคมพระองค์ ผู้มียศใหญ่ ครั้นถวายบังคมแล้ว ได้ทูลอาราธนาพระองค์ พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสุเมธา ผู้เป็นนักปราชญ์ ผู้เป็นผู้นำของโลก ทรงรับพระมหามุนีตรัสธรรมกถาแก่เราแล้ว ทรงส่งเราไป เราถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกลับสู่ที่อยู่ของเรา เราเรียกบริวารชนมาแล้วสั่งว่าท่านทั้งหมดจงมาประชุมกัน เวลาเช้าพระพุทธเจ้าจะเสด็จมาสู่ที่อยู่ของเรา การที่เราทั้งหลายจะได้อยู่ในสำนักของพระองค์ เป็นลาภที่เราทั้งหลายได้ดีแล้วหนอ การที่เราได้ทำการบูชาพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสุด ผู้เป็นศาสดา ก็เป็นลาภด้วย เราตรัสเตรียมข้าวและน้ำเสร็จแล้ว จึงกราบทูลภัตตการ พระพุทธเจ้าผู้นำของโลก เสด็จเข้ามาพร้อมด้วยพระอรหันต์หนึ่งแสนรูป เราได้ทำการต้อนรับด้วยสังคีตและดนตรี พระพุทธเจ้าผู้เป็นอุดมบุรุษ ประทับนั่งบนตั่งทองคำล้วน ในครั้งนั้น หลังคาเบื้องบนก็มุงด้วยทองคำล้วนๆ คนทั้งหลายโบกพัดถวายในระหว่างภิกษุสงฆ์ เราได้อังคาสภิกษุสงฆ์ให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำจนเพียงพอ ได้ถวายผ้าแก่ภิกษุสงฆ์รูปละหนึ่งคู่ พระพุทธเจ้าที่เขาเรียกพระนามว่าสุเมธา ผู้สมควรรับเครื่องบูชาของโลก ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์แล้ว ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ผู้ใดอังคาดเราให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำทั้งปวงเราจักพยากรณ์ผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวผู้นั้นจักรื่นรมอยู่ในเทวโลกตลอด หนึ่งพันแปดร้อย กัป จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งพันครั้งผู้นั้นเข้าถึงกำเนิดใดคือจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามในกำเนิดนั้นๆหลังคาทองคำล้วนๆจะกั้นเป็นร่มให้ในทุกขณะในกัปที่สามหมื่นพระศาสดาทรงพระนามว่าโคดมโดยพระโคตซึ่งทรงสมภพในวงพระเจ้าโอกากราชจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกผู้นั้นจักเป็นธรรมทายาทเป็นโอรสอันธรรมะเนรมิตของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นจักกำหนดรู้อาสวะทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพานจักนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์แล้วบรรลือสีหนาทชนทั้งหลายจะกั้นฉัตรไว้ที่เชิงตะกอนจักเผาภายใต้ฉัตรสามัญญผลเราบรรลุแล้วโดยลำดับกิเลสทั้งหลายเราเผาแล้วความเร่าร้อนไม่มีแก่เราที่มณฑปหรือที่โคนต้นไม้เลยในกัปที่สามหมื่นแต่ภัทรกัปนี้เราได้ถวายทานใดในครั้งนั้น ด้วยทานนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งทานทั้งปวงเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้ว ตัดกิเลสเครื่องผูกพันดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระสัพพทายกเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล สัพพทายกเถราปทานจบ อชิตตเถราปทานที่สิบบุพพจริยาของพระอชิตตเถระข้อที่สี่ร้อยสองพระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้ทรงรู้จบธรรมทั้งปวงผู้เป็นผู้นำของโลกเสด็จมายังภูเขาหิมพานต์แล้วประทับนั่งอยู่เราไม่เคยเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้พระสุรเสียงของพระองค์เราก็ไม่เคยได้ฟังเราเที่ยวหาอาหารเพื่อตนเองอยู่ในป่าได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระลักษณะอันประเสริฐสามสิบสองประการในป่านั้นครั้นเห็นแล้วจึงปลื้มใจคิดว่าสัตว์นี้ชื่อว่าอะไร เราพิจารณาดูลักษณะทั้งหลายแล้วระลึกถึงความรู้ของเรา เราได้ยินมาว่าลักษณะนี้เป็นลักษณะของพระพุทธเจ้าบัณฑิตทั้งหลายก็กล่าวไว้ตามคำพูดของบัณฑิตเหล่านั้นผู้นี้คงเป็นพระพุทธเจ้าถ้าเป็นเช่นนั้นเราควรสักการะพระองค์พระองค์จะชำระคติของเราได้เราจึงรีบกลับมาสู่อาสมถือเอาน้ำผึ้งและน้ำมันถือเอาหม้อเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำวิเศษนำเอาไม้สามท่อนไปวางไว้ที่กลางแจ้ง ก่อไฟให้ลุกโพลงแล้วได้ถวายบังคมแปดครั้งพระพุทธเจ้าผู้เป็นอุดมบุรุษประทับนั่งอยู่ตลอดเจ็ดคืนเจ็ดวันพระพุทธเจ้าผู้เป็นผู้นำของโลกเสด็จลุกขึ้นในเมื่อสิ้นราตรีเรามีจิตเลื่อมใส มีใจโสมนัสได้ตามประทีปถวายแด่พระพุทธเจ้าด้วยมือทั้งสองของตนตลอดเจ็ดคืนเจ็ดวันกลิ่นหอมทุกอย่างที่เกิดในป่า ที่ภูเขาคันธมาศโชยมาในสำนักพระพุทธเจ้าด้วยพุทธานุภาพเวลานั้นต้นไม้ที่มีดอกหอมทุกชนิดบานสะพรั่งร่วงหล่นกองทับถมกันด้วยพุทธานุภาพ นาคและครุฑทั้งสองพวกที่ภูเขาหิมพานต์มีประมาณเท่าใดนาคและครุฑเหล่านั้นต้องการจะฟังธรรม จึงพากันมาในสำนักพระพุทธเจ้า พระสมณะนามว่าเทวละ เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์สองหมื่นรูป มายังสำนักของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรรับเครื่องบูชา ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์แล้ว ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ผู้ใดมีความเลื่อมใส ตามประทีปถวายเรา ด้วยมือทั้งสองของตน เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว เขาจักรื่นรมอยู่ในเทวโลก ตลอดหกหมื่นกัป และจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งพันครั้ง ภานวานที่สิบหกจบ จักได้เป็นจอมเทพเสวยเทวสมบัติสามสิบหกครั้ง จักได้เสวยราชสมบัติอันไพบูลย์ในปัตภีเจ็ดร้อยครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินอันไพบูลย์นับครั้งไม่ถ้วน ด้วยการตามประทีปถวายนี้จักเป็นผู้มีทิพยจักษุ เขาจักมองเห็นไกล สองร้อยห้าสิบชั่วธนู โดยรอบทุกเมื่อ เมื่อเขาจุติจากเทวโลก มาเกิดเป็นคน ประทีปจักตามทั้งกลางวันกลางคืน สำหรับเขาผู้เกิดมาพรั่งพร้อมด้วยบุญกรรม ผู้นี้เข้าถึงกำเนิดใด ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม จักมีแสงสว่างโชติช่วงไปทั่วเมือง เพราะผลแห่งการตามประทีปถวายแปดดวงนั้น ชนทั้งหลายจักบำรุงผู้นี้ นี้เป็นผลแห่งการตามประทีปถวาย ในกัปที่หนึ่งแสน แต่กัปนี้ พระศาสดาพระนามว่าโคดม โดยพระโคตซึ่งสมภพในวงพระเจ้าโอกากราช จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้นี้จักเป็นธรรมทายาท เป็นโอรสอันธรรมะเนรมิตของพระศาสดาพระองค์นั้น จักกำหนดรู้อาสวะทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีอาสวะ แล้วนิพพาน เราทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าโคดม ศากยะ ผู้ประเสริฐ โปรดปรานแล้ว จักได้เป็นสาวก มีนามว่าอาชิตะ ของพระศาสดา เรารื่นรมอยู่ในเทวโลกตลอดหกหมื่นกัป แม้ในเทวโลกนั้น ประทีปหนึ่งร้อยดวงก็ส่องสว่างให้เราเป็นนิตยการ รัศมีของเราพุ่งในวงเล็บโพลงออกไปในเทวโลกและมนุษยโลก เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดแล้ว เกิดความโสมนัสอย่างยิ่ง เราจุติจากเทวโลกชั้นดุสิตแล้ว ลงสู่ครรภ์มารดา เมื่อเราเกิดได้มีแสงสว่างอย่างเจิดจ้า เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้ว ได้เข้าไปหาพราหมณ์ภาวรี ยอมตนเข้าเป็นศิษย์ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ